ดูสิดูโน่นสิ สุริสี กำลังยอแสง
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมยังวนเวียนอยู่ ในบริเวณที่ก่อสร้าง โรงไฟฟ้า พลังน้ำลำตะคองแบบสูบกลับ และ ท่านที่นั่งอยู่ใกล้ๆกับผมนี้ ก็เป็นบุรุษหน้าเดิม ที่ท่าน ได้เห็นผ่านสายตาไปแล้ว คือคุณเรวัตสุวรรณกิติ ผู้ช่วยผู้อำนวยการโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ลำตะคองแบบสูบกลับ และก็อีกท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ใกล้ๆผมนี้ ก็อยู่ในโครงการนี้เหมือนกัน คือคุณ
คุณพิชิต
พิษ
ชัยมาศ ผู้ช่วยหัวหน้าหน่วยประสานงานก่อสร้าง ครับ
ท่านผู้นี้ เป็นผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องทางด้านการส่งเสริมอาชีพ ซึ่งเราเลยพูดหลักๆไว้ในตอนแรกไว้แล้วว่าก่อนที่เราจะมา ก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่นี้ เราจะต้องมีพื้นที่สำหรับ เป็นอ่างพักน้ำอยู่ตอนบน แล้วก็ที่บนนั้นที่บนเขายะเที่ยงนั้น ก็มีหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้มีสองหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือหมู่6และหมู่10ครับ สองหมู่บ้านนี้ ราษฎรได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างโดยที่ทางโครงการได้ ใช้ที่ทำกิน ของเขาเป็นที่ก่อสร้างอ่างพักน้ำตอนบนเฉพาะที่ทำกินนะครับตัวบ้านเรือนนี่ไม่ได้รับผลกระทบ
ตัวบ้านเรือนนั้นทางกรมป่าไม้เขาได้ จัด ที่ให้อยู่ข้างล่างใช่ไหม
ครับถูกต้องครับเรียกว่าหมู่บ้านป่าไม้
อ๋อเป็นโครงการของกรมป่าไม้ครับ
เป็นโครงการของกรมป่าไม้ครับ
อ๋อ เขาก็ไม่ได้รับผลกระทบในเรื่องที่อยู่อาศัย
ถูกต้องครับ
แต่ที่ทำกินนั้น
ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องเอาไปใช้ในการก่อสร้างก็เลยต้องเวนคืนแล้วก็ ในระหว่างช่วงที่เขาไม่มีที่ทำกินในช่วงก่อสร้างนี้เราก็ได้ หาอาชีพอื่น ให้เขาทำไปก่อน
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เรา ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องผลกระทบไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่อยู่ในแถบนี้ ทางสิ่งแวดล้อมหรือทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
เราจะมีการศึกษากันอยู่โดยตลอดเวลาอย่างที่เราเคยคุยกันว่า เราศึกษาอยู่เป็นเวลาตั้ง9 ปี
ใช่ครับ9 ปี
แล้วสำหรับถ้าโครงการโรงไฟฟ้าแบบสูบกลับลำตะคองเนี่ย ได้จ่ายค่าทดแทน ให้แก่ ชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
จากที่ทำกินเนี่ย
ค่า
เรียบร้อยไปหมดเลย
เรียบร้อยหมดภายในเวลา ช่วงแรก3 เดือนที่เราเข้ามาครับ
เห็นไหมครับนี่เป็นเรื่องที่รวดเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรต่างๆที่นี่ก็ไม่มี ก็จะมีอยู่อย่างเดียวเท่านั้น ชาวบ้านที่อยู่เดิมนั้นเขาปลูกพวกมะม่วงหิมพานต์
ครับ
ซึ่งมันงามใบครับ แล้วผู้คนแถวนี้ ไม่ได้เอา ไอ้ใบอ่อนเนี่ย ของต้นมะม่วงหิมพานต์ ไปรับประทานเหมือนกับคนใต้ อย่างคนใต้เรียกว่าพวกลูก เล็บล่อเป็นลูกหัวครก พวกนี้ เพราะฉะนั้นเมื่องามใบมันก็ไม่มีผล เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณพิชิตก็ต้องมาส่งเสริมทางด้านเกี่ยวกับอาชีพ ก็เราส่งเสริมอะไรบ้างครับ
ครับผมขอเรียนนะฮะในส่วนของ การก่อสร้างโครงการนอกจากงานก่อสร้างโครงการแล้วก็จะมีงานส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญ ที่ต้องดำเนินการควบคู่กับการก่อสร้างก็คืองานแก้ไขและพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของชุมชนนะที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการคือบ้านเขายะเที่ยงหมู่ที่6ที่10นะที่ต้องสูญเสียที่ทำกินในการที่นำไปใช้ในการก่อสร้างอ่างบนนะครับ ในการช่วยเหลือราษฎรที่จะให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีนะครับโดยจะเน้นในเรื่องของการก่อสร้างสาธารณูปโภคที่จำเป็นต่างๆให้ สภาพหมู่บ้านนะสภาพบ้านเรือนของราษฎรนะมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วสิ่งที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือการที่จะทำให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีสามารถที่ยืนอยู่ในสภาพสังคมปัจจุบันได้นะครับก็คือการที่จะต้องสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคงนะครับ ในส่วนนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยโครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำลำตะคองแบบสูบกลับ ก็ได้เข้ามาดำเนินการให้การช่วยเหลือราษฎรในด้านของการจัดให้ฝึกอบรมวิชาชีพนะที่สอดคล้องนะกับความต้องการของราษฎรนะครับแล้วก็จัดให้มีการสาธิตจะเห็นว่าศูนย์พัฒนาอาชีพและส่งเสริมนะฮะ ราษฎรที่ณจุดนี้นะฮะก็คือจุดที่จะ สาธิต อาชีพที่ราษฎรต้องการนะครับ ในส่วนของอาชีพใดก็ตามที่สาธิตไปแล้วถ้าราษฎรเห็นว่านะจะเกิดประโยชน์เกิดรายได้ก็จะนำไปใช้ที่บ้านเรือนของตนเองนะครับซึ่งผ่านมาก็มีอาชีพ ที่ เป็นหน้าเป็นตาและสร้างรายได้ที่ดีให้ราษฎรก็คือการเพาะเห็ดฟางในโรงเรือนนะครับ
นี่นะฮะ
ครับเป็นผลผลิตนะฮะที่ราษฎรนะฮะ ได้ทำการเพาะนะฮะบนเขายายเที่ยงนะครับซึ่งจะมีผลผลิตค่อนข้างที่จะมีผลตอบแทนสูงนะครับมีรายได้ สูงถึง 3-4 เท่านะฮะของทุนที่ดำเนินการนะครับ
นี่เป็นผลสำเร็จในการส่งเสริมอาชีพในการเพาะเห็ดฟาง
ครับ
นี่แน่ใจนะฮะว่าเป็นเห็ด
อันนี้แน่ใจครับเพราะว่า อากาศบนเขายายเที่ยงเนี่ยดีมากจนกระทั่งเห็ด เจริญเติบโตดีพ่อค้าบางคนบอกว่าเห็ดที่นี่ขาวและอวบ
ขาวอวบเลย
ครับขาวอวบใครๆก็ชอบ
แล้วก็มีหลายบ้านไหมครับที่ทำแบบนี้
มีรา
อย่างโรงเรือนเนี่ยลักษณะของโรงเรือนเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับโรงเรือนสำหรับที่จะใช้เพาะเห็ดฟางนะฮะที่ราษฎรที่นี่จะมีทั้งหมดนะ22 ครอบครัวด้วยกันนะฮะจะมีโรงเรือนทั้งหมดนะฮะ28นะฮะโรงจะเป็นโรงเรือนแบบอิฐบล็อกนะฮะ
เป็นอิฐบล็อก
เป็นอิฐบล็อกนะครับแล้วก็มีชั้นเพาะเห็ดนะครับซึ่งจากการดำเนินการมาถึงปัจจุบันนะเป็นระยะเวลาเกือบปีแล้วนะฮะก็ราษฎรก็มีความมั่นใจนะครับจากการเพาะเห็ดฟางจะเห็นว่ามีรายได้เฉลี่ยวันถึง
ฮะ
400-500 บาทนะครับ
400-500 บาท
ครับ วันที่สูงนะฮะได้ถึงเกือบ 2,000 นะครับ
2,000 บาท
ครับต่อวันครับ
เวลาเห็ดออกเต็มที่เนี่ยนะฮะเฉพาะครอบครัวนะฮะ
ครับ เฉพาะครอบครัวฮะ
ฟางที่ได้นั้นจะต้องฟางแบบไหนฮะ
คือลักษ
เป็น
ณะฟางจะเป็นฟางตามท้องนานะฮะหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะเขาก็จะไปถอนเอาตอซังนะฮะ
เอาทั้งซังข้าวมาเลย
ครับมา
ต้องมีรากด้วยใช่ไหมฮะ
ต้องมีรากฮะตัวรากเป็นตัวสำคัญฮะที่จะทำให้เกิด ผลผลิตนะฮะของเห็ดนะสูงจะไป
มันก็เอามาเป็นอาหารสิ
เป็นอาหารฮะ
เป็นอาหารของเห็ด
ครับ
ของเชื้อเห็ด
ครับ
แล้วในโรงเรือนนี้เราก็ ควบคุมอุณหภูมิตามแบบเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
นะฮะ คือถ้าให้ความชื้นก็เทน้ำลงไป
ครับ
ถ้ามันร้อนมากเกินไป
เปิดระบายฮะ
เปิดระบายอากาศออกมา
ครับ ครับ
เพราะเห็ดนี่จะต้องอุณหภูมิที่พอดีใช่ไหมครับ
ครับ ครับอุณหภูมิจะอยู่ที่พอเหมาะก็คืออยู่ประมาณ32องศา ครับ
32 องศานี่
ครับจะเป็นอุณหภูมิที่
แต่ไม่ต้องมีแสงนะฮะ
ควบคุมเรื่องแสงจริงๆในโรงเรือนนะฮะจะ ประมาณ 15% ฮะแสงนะเห็ดต้องการครับเพียง
คือพอมองเห็น
15% ครับ
อย่างผมเข้าไปก็เดินชนเห็ด
ครับ
เพราะไม่เห็น เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เห็ดนี่ขาว
ครับ
ดอกใหญ่ นี่ผมนึกว่าลูกปิงปองนะที่เอามาเนี่ย มีลูกเล็กลูกใหญ่อะไรที่ต่างๆนานา พวกพ่อค้าที่เขามารับซื้อเนี่ย เขาจะส่งไปจำหน่ายกรุงเทพไหมฮะ
พ่อค้าไปรับซื้อนะครับจะวิ่งรับซื้อก็คือส่งไปจำหน่ายที่กรุงเทพฮะ
โอ้โหแล้วเราจะต้อง ระบุลงไปเลยว่า เห็ด ฟางเขายายเที่ยง
ใน
ตอนนี้ยังไม่ได้ระบุครับ ตอนนี้ ที่พ่อค้ามารับซื้อเขาจะซื้อหลายๆแห่งแล้วของเราเป็นแหล่งหนึ่งของเขา
เรียกว่าเกรด A
ครับ
อย่างนั้นดีกว่า
ครับ
เห็ดเกรด A จะต้องมาจากเห็ดฟางเขายายเที่ยง
ครับ
หมู่10มีไหมฮะ
หมู่10ตอนนี้เริ่มนะฮะเริ่มทำ1โรงเรือนและกำลังจะขยายโรงเรือนต่อหลังจากที่เห็นทางหมู่6นะฮะได้ทำการเพาะเห็ดฟางประสบผลสำเร็จแล้วตอนนี้หมู่10นะฮะก็ได้ผลผลิตซึ่งผลผลิตที่ออกมาในช่วงตอนเช้านะฮะก็มีคุณภาพเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันเลย
เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนราษฎรรายอื่นกำลังจะเริ่มนะฮะจะเริ่มทำการก่อสร้างโรงเรือนขึ้นอีกนะฮะ
เท่าที่ผมเห็นบ้านเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ย เป็นบ้านของ ชาวบ้านที่นี่
ครับ
แล้วก็ สร้างบ้านเหมือนกันในเมืองเลย ไม่เอี่ยมเลย สีสันสวยงามซะด้วย เอาไปเขียนรูปนี่สวยงามมากนี่แสดงว่าชาวบ้านที่นี่ ด้วยการส่งเสริมจาก โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำสูบแบบสูบกลับเนี่ย ก็ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะเราจะให้อะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับ แม้กระทั่งพวกน้ำเราก็มีอ่างเก็บน้ำใช่ไหมครับ
ครับทางโครงการเราได้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำให้ ซึ่งจะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ต่อมาตามท่อ เป็น
ตอนนี้พอมีอ่างเก็บน้ำแล้วเราทำระบบประปา
ประปาหมู่บ้าน
มีประปาหมู่บ้านให้อีกครับแล้วก็ให้ทางหมู่บ้านบริหารกันเอง โดย เก็บค่าน้ำแล้วเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ
แสดงว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพ หมู่6หมู่ 10ในบริเวณที่อยู่ในโครงการ
ครับ ครับ
โรงไฟฟ้าเนี่ยอย่างครบวงจร
ครับ
เดี๋ยวผมอยากจะไปดูทางหมู่10บ้างก็ถ้าจะดี นะฮะ
ครับ
มีโคนมใช่ไหมมี
ดีครับครับมีครับมี
โคนมโคเนื้อ
ครับ
นั่นก็อีกอาชีพหนึ่ง ขึ้นมาที่หมู่10ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตรงที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย มันเป็นสถานที่อะไรครับ
เป็นศูนย์ประสานงานของกลุ่มเลี้ยงโคนมบ้านเขายายเที่ยงหมู่ที่10ครับ
หมู่10นี่เลี้ยงโคนม กันมากใช่ไหมฮะ
หมู่10ที่มีราษฎรนะฮะเลี้ยงโคนมนะฮะ20 กว่าครอบครัวนะฮะซึ่งราษฎร ก็ได้มีการเลี้ยงโคนมมาตั้งแต่ ระยะแรกอยู่แล้วนะฮะก่อนที่โครงการจะเข้ามานะฮะ
ประธานกลุ่มนี่ ชื่ออะไร
คุณอาริฟินฮะ
อาริฟิน
ครับ
นะฮะนี่บ้านก็เป็นบ้านของ
ครับใช้เป็นบ้านและเป็นศูนย์ด้วยฮะ
คุณอาริฟินนะครับ เป็นบ้านและเป็นศูนย์ด้วย
ครับ
คือพอรีดนมเสร็จแล้วก็จะต้องเอาไปส่ง
ครับ
ที่ศูนย์รับนมดิบ
ครับ
นะ เข้าใจว่า ตอนที่เรามาส่งเสริมอาชีพเนี่ย ทางโครงการนี่มี ตั้งสหกรณ์ขึ้นใช่ไหม
ทางโครงการได้ มีงบประมาณสำหรับ ให้ตั้งสหกรณ์เพื่อให้ราษฎรมากู้ยืมไปประกอบอาชีพครับเป็นเงิน23ล้านบาท
เอาใส่ไว้เลย
ใส่ไว้เลยครับ
ครับสำหรับราษฎร จะได้มากู้ยืม
ใช่ครับ
เอาไปทำเช่นเพาะเห็ดฟาง
ถูกครับ
เอามาเลี้ยงโคนม
ครับ
ที่เรายืนอยู่ที่ตรงนี้นี่แหมอยู่บนยอดเขาเลยลมแรงซะด้วยดิ โคนมชอบไหมฮะอากาศแบบนี้
สภาพอากาศนะสภาพอากาศบนส่วนใหญ่แล้วการเลี้ยงโคสภาพอากาศที่ชอบที่สุดก็คือ บนเขาแล้วก็มีหญ้านะฮะที่อุดมสมบูรณ์นะฮะสภาพที่นี่อากาศก็เหมาะสมนะฮะในการเลี้ยงโคนมนะฮะให้ผลผลิตก็
แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ มีหญ้าให้
ครับก็มีครับมีแปลงหญ้าของแต่ละรายนะฮะจะจัดแปลงหญ้าของตนเองนะครับ
วัวกิน ของแต่ละรายแต่ละราย อย่างคุณอาริฟินนี่แกมี โคสักกี่ตัวเนี่ย
จำนวนโคของคุณอาริฟินนี่ประมาณ10 กว่าตัวนะฮะ
10 กว่าตัว
ครับ
เวลากำลังตกลูกออกมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวเมียก็เลี้ยงต่อ
ครับ
ถ้าตัวผู้ล่ะครับ
ถ้าตัวผู้นี่ก็คงจะ จำหน่ายนะฮะจำหน่ายออกไปเพราะ
หรือไม่งั้น พอยังออกมาได้สัก7 วัน
ครับ
ก็ให้
ครับ
ถ้ารักกันชอบกันนี่ยกให้ฟรีๆเลยครับถ้าเป็นวัวตัวผู้นะครับ
แต่อย่าเอาไปกินนะ
ส่วนมากคนที่ได้นี่จะไปทำวัวหัน
เอาไปเลี้ยงเป็นโคเนื้อ อ้าว แหมจริงๆอะสงสารนะฮะ อย่างไอตัวที่หมอบอยู่ใต้ต้นนั้นเป็นไง ไอตัวนั้น
ไอตัวสีน้ำตาลนะฮะก็คงจะ
ครับ
มอบให้ไป นะฮะสำหรับผู้ที่สนิทสนมที่สนใจนะฮะเขาคงจะมอบให้
ก็เอาไปเลี้ยง เอาไปหัน
ครับ
ครับ
เอาไปเลี้ยงจนกระทั่งถึง
2 ปี
2 ปี แล้วก็
เป็นโคเนื้อ
เป็นโคเนื้อ
ครับ
แล้วก็แจกจ่ายเนื้อกันไป
ครับ
เอาละที่นี่ผมว่าดีมาก เนื้อที่บริเวณนี้ มันกว้างกว่าหมู่6หรือเปล่า
สภาพพื้นที่บริเวณของหมู่10นะฮะถ้าดูมันจะมีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในโซนของหมู่บ้านคล้ายๆกับหมู่6นะจะมีพื้นที่เท่ากันนะคือพื้นที่ประมาณ2งานแต่พื้นที่บริเวณนี้จะลักษณะเหมือนกับเป็น
ฮะ
ที่ทำกินไปด้วยนะฮะจะมีพื้นที่กว้างกว่านะฮะบางคนก็อาจจะมี3ไร่4ไร่หรือตามสภาพของแต่ละครอบครัวนะที่
ฮะ ก็เห็นมีปลูกไม้ผลด้วย
ครับมีครับ
มีมะม่วงมีอะไร
ครับค่อนข้างที่นี่นะฮะจะสภาพของที่นี่เองนอกจาก เรื่องของไม้ผลนะก็จะมีไม้ผลที่ค่อนข้างที่จะให้ผลผลิตก็ดีนะลิ้นจี่นะฮะ
ลิ้นจี่
ลำไยนะครับก็ให้ผลผลิตและรสชาติดีนะฮะ
เริ่มปลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณนี่
ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้ว อายุประมาณสัก6-7 ปีแล้วนะฮะ
โอ้โห แสดงว่าบนนี้ต่อไปนี่จะอุดมสมบูรณ์มากทีเดียว
ครับ
สังเกตดูก็แล้วกันนะครับดูบ้านของคุณอาริฟินสิครับสวยงามมากน่าจะมานอนสักคืนหนึ่ง เพราะอากาศดีเหลือเกินมันไม่มีอะไรเลย ผิดกับกรุงเทพ
ครับ
มาที่นี่ก็เท่ากับว่าได้มาฟอกปอดนะครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราจะ ไปดูที่ศูนย์
รวบรวมผลิตผลเพาะเห็ดฟางนะฮะ
ผลิตผลทั้งหมด ครับ
ครับ
ห่างจากนี่นานไหม
อยู่ที่หมู่6นะฮะบ้านเขายายเที่ยงนะฮะ
อ๋ออยู่ที่หมู่6 แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันที่หมู่6อีกนะครับ
ครับ
ชมที่งามยามจากจร สี สอสลับซับซ้อน
เรามาที่ศูนย์รวบรวมผลผลิตบ้านเขายายเที่ยง
ตอนจะ
ที่ตรงนี้ กำลัง ทำเห็ด ที่เรียกว่าเห็ดฟางนะครับที่ท่านได้เห็น ก่อนที่จะส่งไปยังผู้ที่จะมารับออกไปจำหน่าย เรามาพอดีเลยกำลังใช้แรงงาน ทำให้เห็ดมันออกมาเป็น รูปร่างสวยงามไอ้ของที่ดำๆก็เอาออก ที่ตรงนี้ใครเป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับแถวนี้
คุณ ขันทองครับเป็นประธานกลุ่มเพาะเห็ดฟางบ้านเขายายเที่ยง
แล้วก็เดี๋ยวมีใครอีกคน
ลุง
ลุงอะไร
ลุงโตนะครับเป็นผู้นำ อาสาพัฒนาดีเด่นของจังหวัดนครราชสีมา
อ๋อนี่เพิ่งไปรับรางวัลมาไม่ใช่เหรอฮะ
ปี 40
ปี 40 ไปรับมาแล้วนี่เห็นไหมครับที่ตรงนี้นะมีของดีๆนะครับอย่าลืม มีอะไรหลายอย่าง ศูนย์รวบรวมนี้เราจะมีผลผลิตอะไรบ้าง
ครับที่ศูนย์รวบรวมผลผลิตนะฮะจะเป็นศูนย์รวมผลผลิตที่มีอยู่ในวัดหมู่บ้านก็คือหลักใหญ่ก็คือเห็ดฟางนะฮะที่สมาชิก
ที่จะไปจำหน่ายข้างนอก
ในหมู่บ้านจะนำผลผลิตมารวมกันแล้วก็ส่งให้ตลาดนะที่จะขึ้นมารับ
ฮะ
นอกจากนั้นก็จะเป็นที่นะฮะ ทำไอ้ขนมของกลุ่มแม่บ้านนะบ้านเขายายเที่ยงนะฮะซึ่งจะทำขนมออกไปจำหน่ายนะฮะตาม อำเภอนะสีคิ้วครับ
เนี่ยฮะ นี่เค้กกล้วยหอม นะฮะใช่ไหมฮะ
ครับใช้กล้วยหอมครับ
ใช่ครับใช่
เค้กกล้วยหอม นะจากบ้านเขายายเที่ยง เนี่ย
ราคาถูกด้วยนะครับเนี่ย
ฮะ
10 บาทเท่านั้นเอง นะ
โดยมากก็กล้วยหอมที่ไหนล่ะ หรือไปซื้อมา เขา
ซื้อมาจากตลาดนะฮะ
เราไม่ได้ปลูกเองนี่ข้างบน
อ๋อข้างบนไม่ได้ปลูกกล้วยหอมนะครับ
แล้วก็มีอะไรอีกขนม มีอีกไหมฮะ
มีหลายอย่างครับมีขนมสาลี่คุกกี้อะไรต่ออะไรหลายอย่างซึ่ง
อ่า
ทาง โครงการเราเนี่ยได้มา ฝึกอบรมให้กับ
เอ้ยนี่อะไร
ราษฎร
กังหันลม
ว้ายร้อนอ่ะ
เพิ่งออกจากเตาครับเพิ่งออกจากเตา
นี่แล้วกังหันลม โอ้กังหันลมมีหลายๆอย่างนะตรงนี้
อันนี้อร่อยมากนะครับ
ไส้สับปะรด
ครับใช่ครับ
ไส้สับปะรดฮะ
แถวนี้มีสับปะรดไหมฮะไม่มี
ก็ไปซื้อมาเหมือนกันฮะครับ
ไปซื้อมาแล้วก็เอามาทำที่นี่
ครับ
นี่ขนมเรียกกังหันลม สาลี่ก็มีหน้าตาสวยงาม แต่ผมว่าที่นี่ ผลิตผลหลักนี่คงจะเป็น
เห็ดฟางครับ
เห็ด ตลาดชอบมากนะ เมื่อกี้เราก็ ไม่ได้มีโอกาสแวะเข้าไปที่สหกรณ์ ตอนนี้ก็ไม่มีประชุมนะฮะส่วนใหญ่
ประชุมใหญ่ประชุมไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้อยู่ขั้นตอนการดำเนินงานในการบริหารธุรกิจของสหกรณ์ไม่ว่าธุรกิจสินเชื่อนะฮะ ธุรกิจการรวมกันขายนะครับแล้วก็ธุรกิจให้สมาชิกกู้ยืมเพื่อไปประกอบอาชีพนะครับซึ่งที่ผ่านมานะฮะก็ได้นะขอกู้เงินนะฮะ เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพของราษฎร6ล้านเศษนะครับจำนวน70กว่ารายนะครับซึ่งขณะนี้ราษฎรก็ได้ดำเนินการเกี่ยวเรื่องการ ประกอบอาชีพในส่วนที่ได้รับการสนับสนุนเงินกู้จากสหกรณ์การเกษตรเขาเที่ยงจำกัดอยู่
แล้วการคืนเงินกู้
ครับการคืนเงินกู้ก็จะเป็นตามเงื่อนไขสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ระหว่างไอ้สมาชิกกับทางสหกรณ์การเกษตรเขาเที่ยงจำกัดนะครับ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นไปตามสัญญา
ก็เป็นตามสัญญานะที่ทำที่
เพราะว่าที่นี่ไม่ได้เดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่อง ภัยธรรมชาติอะไร
ครับส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาในส่วนเรื่องนี้นะฮะ
นะ มันจะโชคดีอยู่เสมอ เพราะที่นี่นะฮะ ก็เห็นได้ว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตาม เราก็จะต้อง มีการวางแผนล่วงหน้า แล้วให้มีผลกระทบแต่ผู้ที่เขาอยู่เดิมอย่างน้อยที่สุด
ครับ
อย่างที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิต โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำ ลำตะคองสูบกลับที่ได้ทำมาทั้งหมดนี้ผมถือได้ว่าเป็นผลสำเร็จ และก็เป็นการช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างอย่างครบวงจรครับ ท่านก็ได้เห็นมาแล้วโดยตลอดทั้งสองตอนก็คงจะเห็นด้วยกับผมว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี้ได้ นำเอาสิ่งต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนไทยและประเทศชาติ ได้อย่างดีที่สุดครับในคราวนี้ สวัสดีครับ